ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงแต่ว่าอาจจะจำเป็นกับใครหลายๆคนที่มีอุปกรณ์ที่ใช้ในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องนวดหรือไม่ก็พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นที่ใช้ไฟจากที่จุดบุหรี่นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วผมมีแนะนำตัวนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟได้น้อยมากเลยนะครับ จ่ายไฟได้ สิบสอง โวลต์ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งเขาน้อยมากจริงๆ ไม่สามารถใช้งานอะไรได้เท่าไหร่นักนะครับ ผมมีซื้อปั๊มลมตัวนี้มาใช้นะครับ ปกติแล้วใช้ที่ในรถนะ ใช้รอบรถนะครับ แต่ว่าอยากจะเอาใช้ในบ้าน อยากจะเอามาสูบลมอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลหรือว่าลูกโป่งนะครับ ก็เลยหา ตัว Adapter ที่จะแปลงไฟบ้านไปเป็นไฟในรถนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเขากินไฟอยู่เหมือนกันนะ ลองดูนะครับ เขากินไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หมายความว่าเขากินไฟ สิบ แอมป์เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้า แอมป์เองนะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์คือ ศูนย์จุดห้า แอมป์ กลับกันเราจำเป็นจะต้องมี Adapter ตัวใหม่นะครับ ที่สามารถแปลงไฟบ้านมาเป็น ไฟ สิบ แอมป์ได้นะครับ ก็เลยได้ตัวนี้แหละนะครับ ตามคลิป ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ ลองดูสเปคนิดนึงนะครับ นี่นะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ เราก็จ่ายไฟได้ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ ซึ่งตัวนี้กับตัวนี้สามารถใช้งานได้ ผมทดลองแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาสินค้าที่ทดลองแล้วใช้งานเองมาฝากนะครับ อาจจะไม่ได้ทดลองให้ดู แต่ก็เอาคลิปมาลงช่อง YouTube ไว้ให้ เผื่อใครต้องการ search มาเจอก็ซื้อได้เลย ผมยืนยันนะครับ ผมใช้เองแล้วสำหรับตัวนี้เนี่ย เวลาใช้งานนะครับ เสียบไฟเข้ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบไฟทั่วไปนะครับ เขาจะมีไฟอยู่ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็ใช้งานได้แล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนี่นะครับ ยืนยันแล้วใช้งานได้ดี แล้วก็เวลาใช้งานไม่ร้อนด้วยนะครับ สำหรับปลั๊กที่จุดบุหรี่ไฟออกมาเป็นไฟเท่ากับรถยนต์เลยนะครับ เขาจ่ายไฟออกมาประมาณ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ โดยปกติแล้วสินค้าทั่วไปที่สามารถใช้ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ได้ก็จะไม่เกิน สิบ แอมป์นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ ใช้งานกับ สิบ แอมป์เท่านั้น แต่ว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่น้อยกว่า สิบ แอมป์ได้นะครับ อย่างเช่นที่ Play เอ็ม พี สาม ในรถยนต์ที่ใช้กับที่จุดบุหรี่นะครับ เราก็สามารถเอามาเล่นกับตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เอาสินค้ามาฝากแนะนำไว้ในช่อง YouTube นะครับ สำหรับใครที่ต้องการก็ซื้อได้เลยนะครับ ยืนยันให้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงแค่นี้เองนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดที่ search มาเจอแล้วก็มีคำถามนะครับ อยากให้ทดสอบ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไร อยากได้ให้อธิบายตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบแล้วก็ตอบคำถามอย่างละเอียดให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ